การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี
รายงานผลการปฏิบัติงานของนางประภาพร ตรีเหลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยอดห้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า หกจุดหนึ่ง ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านยอดห้วย ได้กำหนดจุดเน้นคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อต่อยอดให้เป็นสถานศึกษาตามแนวทางในการพัฒนา สู่ห้องเรียนคุณภาพ และครูคุณภาพ โดยมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม ให้ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยได้จัดทำโครงการพัฒนาการเรียนรู้แบบ Active Learning ของครู เพื่อพัฒนาสมรรถนะเชิงนวัตกรรมของผู้เรียน ด้านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ข้อที่ สี่ สร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการ การศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีมาตรฐาน ลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษา หกจุดสอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านยอดห้วย ได้เปิดทำการสอนในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้จัดทำข้อตกลงกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โดยได้ร่วมกันวางแผนพัฒนาและออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ผ่านการ สวอต เพื่อนำผลการวิเคราะห์มาพัฒนาสร้างความรู้และความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้แบบ EduLearn เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยได้กำหนดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ครูเข้ารับการอบรมจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งมีหลักสูตร สอง โมดูล สอง จัดประชุมเชิงปฏิบัติการในระดับโรงเรียน ผู้บริหารจัดทำโครงการเสนอของงบประมาณ สาม ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ นำแผนการเรียนรู้ให้ที่ปรึกษาตรวจสอบ สี่ ใช้แผนการจัดการเรียนรู้กับผู้เรียน ห้า รับการนิเทศจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้บริหารโรงเรียนจำนวน สอง ครั้ง เพื่อสะท้อนผลการดำเนินการ หก จัดเวทีนำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับประเทศ แต่เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์และ on hand โดยให้ครูได้ดำเนินการและรายงานผลการดำเนินการทุกๆวันศุกร์ให้ ผู้บริหารรับทราบ จากการดำเนินการพบว่า หนึ่ง นักเรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะเชิงนวัตกรรมที่สามารถคิดวิเคราะห์ สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ให้เหมาะสมตามวัย สอง ครูได้พัฒนาบทบาทใหม่ในการจัดการเรียนรู้ เป็นครูโฉมใหม่ที่มีสมรรถนะในการจัดการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ผู้บริหารได้พัฒนากลยุทธ์การบริหารการจัดการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งในวิสัยทัศน์ วิธีการ และเทคนิคการพัฒนาการเรียนรู้ หกจุดสาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา หนึ่ง ได้ปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเข้มงวด โดยได้จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดปลอดภัยตามมาตรการของ สคบ สอง ได้รับจัดสรรงบประมาณตามโครงการการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะเชิงนวัตกรรมของผู้เรียนจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจำนวน สามหมื่น บาท สาม จัดโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยจ่ายเงินสดให้ผู้ปกครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแจกนมกล่องให้นักเรียน ซึ่งพบว่าผู้ปกครองมีความพึงพอใจมาก หกจุดสี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง ได้เข้าร่วมพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงกลยุทธ์เพื่อพลิกโฉมการศึกษาในระดับโรงเรียนตามโครงการการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะเชิงนวัตกรรมของผู้เรียนที่เน้นมุ่งสร้างผู้เรียนนวัตกรด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้รับวุฒิบัตรการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบห้า ชั่วโมง สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมออนไลน์ตามหลักสูตรที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดขึ้นคิดเป็นร้อยละร้อย สี่ ได้เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า ได้รับการมอบหมายเป็นคณะกรรมการดำเนินการพิจารณาคัดเลือกผลงาน การประกวดนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมเพื่อพลิกโฉมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก ได้นำเสนอผลงานของโรงเรียนเพื่อขอรับเกียรติบัตรการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การพัฒนาสถานศึกษาสมรรถนะการสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมรูปแบบออนไลน์ของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ หกจุดห้า ผลงานอื่น ๆ ที่ประสบผลสำเร็จ หนึ่ง ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนร่วมวิจัยและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรม จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สอง ครูได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้วิจัยในการทดลองและพัฒนานวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาม นักเรียนสอบคัดเลือกเข้าเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่งของโรงเรียนโนนหันวิทยายน